ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีต่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงศึกษา อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สัมภกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ วุฒิไกร รังดวงจันทร์ อาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทในดวงใจ ตัวยา ไม่คลาดเลย
ลุก